สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับ ก็ ต้องบอกว่ามีทั้งทีเด็ดของ มวย 5 ยก และก็มวย 3 ยกมาฝากกันนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่มวย 3 ยกกันมวย 5 ยกกันก่อนนะครับสำหรับศึกมวยวันศุกร์นะครับ แต่ก่อนที่ไปดูกันว่าผมเนี่ยแชมเปี้ยนเนี่ยให้ใครกันบ้างนะครับ ขอบคุณทางสปอนเซอร์นิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทางมวย2-2เป็นอย่างสูงนะครับ มาลุยกันนะครับ ก็รายการ วันนี้เนี่ยศึกมวยมันวันศุกร์นะครับจัดโดยทีมงานพิจินดีเขานะครับ ก็จะมี 3 รายที่คัดมาแล้วอยู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลย คู่แรกเลยครับก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์นะครับ เจอกับทนายเจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับ118 ปอนด์เท่ากัน ก้องฟ้าเนี่ยมา 117.9 ขาดจุด1ส่วนนั่นสิงห์เนี่ยมา 119 ก็ลดเป็น 1 ปอนด์นะครับ คู่นี้เนี่ยนะครับเรทเปิดอยู่ที่ก้องฟ้าต่อ 5-3 เลยนะครับ ช่วงหลังเนี่ยก้องฟ้าต้องบอกว่าชนะรวดเลยนะครับ ก็ 1 2 3 4 5 ไฟและชนะติดกัน ส่วนทางด้านสิงห์เนี่ยนะครับ ฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะน็อกไอ้เจ้าฤทธิเดชมานะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แต่ เปรียบเทียบกันไปแล้ว มองไปแล้วปะทะกันแล้วทีละทีแล้ว ผมมองว่าทางด้านเจ้าก้องฟ้าดูดีกว่า จัดไปที่ก้องฟ้าแล้วกันนะครับ รายถัดมารายที่2นะครับเป็นคู่รองของรายการนะครับทางด้านไอ้เจ้าธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเจอกับทางด้านเจ้าเพชรเดินดง บาสทุ่งเขาหลวงหรือว่าวอลวันทวีเดิมนั่นแหละนะครับ100นะครับ11 กับ 112 ต่อยกันปอนด์1ธีรพงษ์เนี่ยต่อยปอนด์1มาลดไปจุด8ส่วนทางด้านเพชรเดินดงนะครับมา 112.5 ลดไปจุด5นะครับเลทเปิดอยู่ที่ทางด้านธีรพงษ์ต่อ 11-8 นะครับธีรพงษ์นะครับก็มวยจากกรุงเทพ 17 ปีนะครับก็สูงยาวฝีมือครบเครื่องจัดจ้านนะครับมีชนะคะแนนเพชรพนัสนะครับชนะคะแนนแรมโบ้จิ๋วและก็แพ้เจ้าเพชรพนมมานี่แหละ ส่วนทางด้านเจ้าเพชรเดินดงนะครับมวยเข่าในล้วนๆเข่าในอย่างเดียวเลยนะครับครบเครื่องนะครับเข่าในล้วนๆนะครับช่วงหลังก็ชนะรวดเลยนะไปชนะต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะโรเบอร์คอปเอาวุธอุดรมานะครับส่วนตัวผมไปที่ทางด้านไอ้เจ้าธีรพงษ์แล้วกันนะครับวันนั้นเนี่ยดูแพ้เพชรเดินดงดูแพ้เพราะว่าหลงไปเองนะครับวันนี้เจอประเภทที่เข่าเนื้อทื่อนะครับดูแล้วน่าจะไม่หลงนะครับมาถึงคู่เอกนำรายการครับจะได้เจ้าดอกไม้ป่าสอต้มปลาจีนครับเจอกับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์115 ปอนด์เท่ากันดอกไม้ป่ามา 115.2 ลดจุด2ส่วนเพชรมาลัยเนี่ยมา 115.9 ลดจุด9นะครับเพชรมาลัยล่าสุดต่อยโคตรดีเลยนะครับก็ เอาชนะท่านนั้นไอ้นี่มาได้อะนะครับชนะท่านนั้นเจ้า ราชันสอสมนึกมาได้นะครับแต่วันนั้นเนี่ยปล่อยน้ำหนักปล่อยมาต่อยนะครับส่วนนั้นดอกไม้ป่านะครับช่วงหลังเนี่ย3ไฟหลังยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแต่ผมมองว่าอาวุธหลากหลายความหลากหลายมีมากกว่าจัดไปที่หน้าเจ้าดอกไม้ป่าแล้วกันคิดว่าน่าจะแจ้งเกิดได้นะครับก็จะมีมวย5ยกเนี่ยก็จะมีก้องฟ้านะครับธีรพงษ์แล้วก็ดอกไม้ป่าสายต่อหมดเลยนะครับส่วนทางด้านวันลุมพินี36วันนี้นะครับนัดที่36แล้วนะครับมวยชอบเนี่ยวันนี้ดูแล้วน่าจะมีนับน็อกกันหลายคู่นะครับจัดมา12คู่เลยนะครับชอบทางด้านเจ้าโจอันกาชาลีตัวหนึ่งแหละนะครับที่เคยชนะไอ้เจ้าไทยได้ชนะเงาพยัคฆ์ชอบเงาพยัคฆ์แอสสันปาตองนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับหนักกว่าแรงกว่านะครับ คู่มังกรกับไม้สังคำเนี่ยวัดดวงเลยนะครับดูแล้วมีนับมีน็อกแน่นะครับจัดไปที่ด้านในเจ้า ไม้สังคำแล้วกันดูดึงต่อย แม่นกว่านะครับแล้วก็เพชรดำเจอเพชรดำแต่เพชรดำอีกเพชรดำหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนเป็นเพชรพลังชัยพอเจริญแพทย์นะครับไอ้เจ้าเพชรดำ เพชรดำพอเจริญแพทย์เดิมนี่แหละนะครับก็ <coughs> เจอกับเพชรดำเพชรเกตเพชรนะครับยังไงก็ต้องให้เพชรดำเพชรเกตเพชรอยู่แล้วนะครับดูการวิซ้อม มั่นคงกว่านะครับแล้วก็แรมบ้องกับพันศักดิ์ก็ไปที่แรมบ้องนะครับเคยต่อยแล้วนะครับดวงสมพงษ์ไม่ต้องรอไปที่ดวงสมพงษ์นะครับดูแล้วคมกว่าคู่เอกเนี่ยผมชอบไปที่คูดิโอโรโบนะครับท่าทรหดดีกว่านะครับก็สรุปให้นะครับมีก้องฟ้านะครับมีธีรพงษ์มีดอกไม้ป่านะครับส่วนทางวันเนี่ยนะครับมีลองโลโบไปนะครับจัดไปที่เพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับไปที่เงาพยัคฆ์แอสสันปาตองแล้วก็โจฮันนะครับโจฮันกาชาลีแล้วกันนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันครบถ้วนทั้ง2รายการเลยนะครับขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนแล้วกันแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ